สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาลองทำเมนูบอดี้คีนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นบอดี้คีรสโกโก้นะครับ โดยที่ผมจะผสมกับกล้วยหนึ่งลูกนะครับ เพราะว่าเนื่องจากกล้วยนี้มันสุกมากแล้วนะครับ ก็เลยเอามาปั่นดีกว่า ส่วนน้ำแข็งนะครับ ผมจะใช้อยู่ที่ สองร้อย กรัมนะครับ แล้วก็น้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาผสมกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็เปิดนะฮะ <coughs> โอ้ย แล้วก็เทน้ำแข็งลงไปก่อนนะครับ เทน้ำแข็งลงไปก่อน แล้วก็กล้วยนะครับ แล้วก็บอดี้คีนะครับ บอดี้คีตัวนี้หนึ่งซองนะครับ บอดี้คีหนึ่งซอง แล้วก็เติมน้ำเปล่านะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ ปิดฝาเลยนะครับ ปิดฝา ก็เดี๋ยวผมจะใช้โหมดการไอซ์เบรกเกอร์ก่อนอ่าโอเค หลังจากนั้นก็จะลองปั่นสมูทตี้อ่านะครับ คราวนี้ก็จะเอามาปั่นละโอเค น่าจะได้นะครับ ไหนลองดูสิ จะเป็นยังไงนะฮะ โอ้ น้ำมันจะเยอะไปหน่อยเนาะ เพราะว่าผมน่าจะใส่น้ำเยอะไปนิดนึงนะครับ มันก็เลยแบบเหลวเลย ไม่เป็นไร ก็กินได้นะ อ่า มันจะไม่ได้เป็นน้ำแข็งแต่สักทีเดียวนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวลองใส่เป็นถ้วยดูนะครับอืม โอ้ ได้อยู่นะครับ ก็ไม่ได้เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะครับ เพราะเนื่องจากใส่น้ำเยอะไปหน่อย อื้อหือ รสชาติดี ดีมากเลยนะครับ ก็ง่ายฮะ ไม่ ไม่ยากครับ แค่ใส่กล้วยไปนะครับ ตัวนี้ก็อิ่มได้หนึ่งมื้อเลย อันนี้ตัวนี้ บอดี้คี รสช็อกโกแลตนะครับ บวกกล้วยหนึ่งใบนะครับ